ค่ะวันนี้เดินมารอรถนะคะ หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะ ทุกคน ทุกคนดูดอกอันนี้ช่างเราไม่รู้ดอกอะไรทุกคนดูข้างบน เป็นพวงเลยนะคะ ทุกคน ดอกใหญ่มากพุ่มเบ้อเร่อเลยสวยมากเลยค่ะ นี่ให้ทุกคนได้ดู นี่ ดอกใหญ่มาก ทุกคนนี่ เพื่อนๆรู้จักกันไหมอุ้ยร่วงมาใหม่ๆเลย ต่อหน้าต่อตา นี่ทุกคนดอกเขาเป็นพุ่มเป็นพวงเลยค่ะ เพื่อนๆรู้จักชื่อกันไหมคะ บอกช่างน็อตได้นะ ช่างน็อตไม่รู้จัก นี่สวยมาก อุ้ยดอกใหญ่มากทุกคนดู ดอกเบ้อเร่อเลยอะนี่เมื่อกี้ร่วงลงมาพร้อมกัน นี่เขาอยู่เป็นพวงเลยนะทุกคนดู เป็นพวงเลยนะ พวงแบบนี้เลย นี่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 อุ้ยเต็มต้นเลย ดูร่วงเกินพื้นเลยค่ะทุกคน สวยมาก นี่ดอกนี้ดอกใหญ่มากเลยป๊าดทุกคนดู ใหญ่มาก เพื่อนๆรู้จักชื่อกันไหมเอ่ยนะคะ ช่างน็อตไม่รู้จักค่ะ เห็นแล้วตกใจ สวยมาก ดอกใหญ่มาก ดูสิซ้อนเป็นพุ่มเลยเหมือนดอกกุหลาบเลยค่ะทุกคน ดอกใหญ่มากๆเลย นี่อุ้ยสวย สวยงาม เต็มเลย นี่หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะคะเพื่อนๆ ดอกใหญ่มากช่างน็อตเพิ่งเคยเห็น อุ้ยดอกใหญ่จริงๆค่ะทุกคน สวยงาม นี่จ้ะ นี่ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักชื่อนะคะ ทุกคนคอมเมนต์บอกช่างน็อตได้เลยนะคะ ทุกคนอุ้ยอยู่ข้างลูก อยู่ข้างต้นลูกตีนเป็ดเลยอุ้ยนี่ทุกคนดูนู่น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 ทุกคนเห็นไหม เป็นพวงเลย เต็มเลยค่ะทุกคนอุ้ยสวยมาก เต็มต้นเลย เป็นพุ่มเป็นพวง นี่จ้า สวยงามทุกคน <laughs> ตื่นตาตื่นใจไม่เคยเห็นนะคะบ้านนอกเข้าเมือง <laughs> นี่นะคะปลูกอยู่หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เลยค่ะทุกคนตามต้นเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่แบบนี้เลย ดูดอกเต็มเลยจ้า ดอกเต็มพื้นเลยจ้า ทุกคนดู ดวงแบบอลังการงานสร้างมาก ดูทุกคนเกลื่อนเลยจ้ะ สวยงามมากมายเลยจ้ะไอ้ดอกสดๆสวยๆเลย นี่นี่ให้ดูแต่ความงามนะคะทุกคน สวยงาม สวยงาม <laughs> ยืนรอรถอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน <laughs> เห็นแล้วก็เลยเดินมาเก็บความสวยงามมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่จ้าเอาดอกไม้มาฝากนะคะ คอมเมนต์บอกช่างน็อตได้นะคะ ว่าเป็นดอกอะไรชื่ออะไรนะคะ สีเหลืองอร่ามสวยงามมากๆเลยจ้า นี่นะคะ เอาความสวยงามมาฝากจ้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ